สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี
ว่าจังไดว่าจังไดก็
มื้อนี้พ่ออุทิศกับแม่พิมพ์ก็ได้มาตามตัวเลขไปเป็นแนวทางเนาะจ้ะ
เว้ารอดเว้ารอด ว่าจังไดว่าจังไดก็เว้าสู่
ว่าวันที่สิบหกเฮานี่ล่ะ
เว้ารอดเว้ารอด
ได้ยินข่าวว่างวดที่แล้วเพิ่นถูกกันหมดบ้านหมดคุ้มเลยจ้ะ
ว่าจังไดว่าจังไดก็เว้าสู่ฟังแหน่ เพิ่น
เดี๋ยวมาตามเบิ่งว่าเพิ่นจะได้ตัวใดเนาะค่ะงวดนี้
เว้ารอดเว้ารอด ว่าจังไดว่าจังไดก็เว้าสู่ฟังแหน่
ผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจกันไปเด้อจ้ะเด้อมีหม่องใดดีหม่องใดเด็ดพ่ออุทิศกับแม่พิมพ์ก็จะไปตามต่อ มาเว้าสู่กันฟังเด้อจ้ะแบ่งปันกันอยากให้ได้โชคได้ลาภจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งเพิ่นสิเว้าสู่ฟังเด้อค่ะงวดนี้เพิ่นได้หรือยัง
เว้ารอดเว้ารอดว่าจังไดว่าจังไดก็เว้าสู่ฟังแหน่
เอื้อยให้อีน้อยๆจับให้ อีดาดึงให้นั่นน่ะไปซากมาสี่แปดเลขอันใหญ่อันอันนั่งอยู่ทางข้างนั่น
จับ
ว่าถ้าออกสี่แปดนี่คอยรวยยังมาแรงมากฝันว่าไปเก็บเห็ดผอแม่
อืม
ซื้อลอตเตอรี่สองใบสี่บ่เคยเศร้าซื้อโดนเนี่ยได้ซื้อสี่แปดกับหกสอง ยังเมื่อคืนมานอนฝันว่าไปเก็บเห็ดผอได้บักหลายหนึ่งเอา สิว่าจังไหนล่ะให้ถามเนี่ย
สี่แปดกับหกสอง
ที่ซื้อลอตเตอรี่นะบอก
อื ม
บัดนี้ก็กลับมานอนก็คือบัดฝันว่าไปเก็บเห็ดเพอเศร้าไปจังไดก็ได้เห็ดเพอแม่
ฝันดีแล้วเนาะกันยังสนะโอ้ซื้อแล้วแล้ว
ซื้อแล้วอะไรนี่ จังฝันน่ะนะ
เอาอันอันผู้ผู้เพิ่นตายเพิ่นบอกเลขถือตลอดบ่คือจังไดอืม
บอกว่าศูนย์เก้ากับเก้าสองเด้อแล้วว่าซื้อแน่บ่เคยบอกกับตาไข่จักเทือ ตาไข่กันสิ
เอามาไขก็ถือกเอาไขก็ถือกเลขว่ะ
เมียไข่นะถือเพราะว่า
เอ อ
ว่าตาพรบ่เคยบอกนำจักเทือบ่เคยบอกกันจักเทือเนาะ
ศูนย์เก้าหนึ่งหันแม่นบ่ มา
บอกแล้วเพิ่นออกไปทุ่งนาไปเฮ็ดเวียงหยังผัดตายนะ
ตายเมื่อใดนี่
ตายมือบอกเลขเขานั่นน่ะ
โอ้
ไอ้ตายไม่ไหวนี่ผมตะเผาแล้ว
โอ้ที่ผู้เพิ่นใส่บ้างกุ้งใส่หยังดีๆนั่นบ่อื
แม่นผู้ปัญหาหนูหาหยัง
ม
ขี้ตะแลดตะแลดน้ำมูนี่ล่ะ
ขี่รถแต่แลดไปแต่แลดมาอยู่นี่
แม่น
หวานงวดนี่เพิ่นเลยบอกห้า หกสอง
ห้าหกสองเลขสามตัว เพิ่นก็บอกข้าเจ้าหกสองบัดนี้บายมาผัดตาย
อืม อื
ข้าเจ้าเลยว่าซื้อเบิ่งในเด้อผู้ข้าเจ้าก็พากันซื้อว่าซั่นถ้าถือก็สิมาเฮ็ดบุญน้ำเหล้าจังซี่นะ
ม เอ้าคันถือก็สิเฮ็ดบุญนำเพิ่นแหล้วเนาะคันถือเนาะ
แม่น
ลงให้กันเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเด้อจ้ะ เพิ่นเว้าสู่ฟังว่าอัน พ่อใหญ่เพิ่นเสียชีวิตจ้ะงวดที่แล้วเพิ่นก็บอกคนศูนย์เก้า งวดนี้เพิ่นก็บอกคนอีกห้าหกสองเด้อ บอกเลขคนแล้วจังใดตกบ่ายมาแล้วว่าเสียชีวิตเนาะจ้ะ ก็เลยว่ามันเป็นแปลกๆอยู่ได้พี่น้องเพิ่นว่าจ้ะ สี่แปดนั่นหลานน้อยจับลอตเตอรี่ให้เด้อจ้ะ หลานน้อยไปซากเมิดแผงเพิ่นว่า แม่ดาวเพิ่นก็เลยมาเสี่ยงเนาะจ้ะ เสี่ยงเลขหกสองกับสี่แปดฝันว่าได้ไปเก็บเห็ดพอจะได้หลายหลายเพิ่นว่า พอดีพ่ออุทิศก็แม่พิมพ์ไปหาเพิ่นเพิ่นเลยเว้าสู่ฟังเด้อจ้ะ มักก็ตามเด้อจ้ะ ถ้าแบบนี้จะเป็นแปลกๆอยู่ นี่ล่ะจ้ะห้าหกสองอาจจะเป็นบนก็ได้แม่ดาวว่าสี่แปดล้านน้อยข่อยสากให้นี่มันจะเป็นเลขล่าง
จับให้ อีลาดึงให้นั่นน่ะไปซากมาสี่แปดเลขอันใหญ่อันอันนั่งอยู่ทางข้างนั่นว่าถ้าออกสี่แปดนี่คอยรวยยังมือแรงมากฝันว่าไปเก็บเห็ดผอแม่
จับ อืม
ซื้อลอตเตอรี่สองใบสี่บ่เคยเศร้าซื้อโดนเนี่ยได้ซื้อสี่แปดกับหกสองยังเมื่อคืนมานอนฝันว่าไปเก็บเห็ดผอได้บักหลายหนึ่งเอา สิว่าจังไหนล่ะให้ถามเนี่ย
สี่แปดกับหกสอง
ที่ซื้อลอตเตอรี่นะบือก
อ ม
สองเลขสามตัว เพิ่นก็บอกข้าเจ้าหกสองบัดนี้บายมากผัดตาย
อืม อื
ข้าเจ้าเรียกว่าซื้อเบิ่งในเด้อพูดข้าเจ้าก็พากันซื้อว่าสันถ้าถือก็สิมาเฮ็ดบุญน้ำเหล้าจังซี่นะ
ม เอ้าคันถือก็สิเฮ็ดบุญนำเพิ่นแหล้วเนาะคันถือเนาะ
แม่น
นี่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นว่านี่ ซื้อบน ซื้อบนนี่หกสอง
หมุนเอาเด้อจ้ะหมุนเอา
หกสองหกห้านี่แหละแต่ว่าคือพูดถึงเพิ่นบอก แต่ว่าอันนี้หลานน้อยบอกเด้อดึงลอตเตอรี่ หลานลูกหลานลูกสาวเรานั่นล่ะอืม
สิเป็นบนเป็นล่างสิละเนาะจ้ะเนาะคิดว่า
แต่ว่างวดที่แล้วแต่ว่าแนวเลขเนาะมันก็บ่แน่บ่นอนเนาะเพิ่นบอกศูนย์เก้าหนึ่ง
พ่อใหญ่อันที่เพิ่นเสียเพิ่นบอกศูนย์เก้าเด้อจ้ะ
เอออืมศูนย์เก้า บายมากอะตายเลย
อื
นี่
มจ้ะ
ห้าหกสอง ตัวนี้ออกถึงแล้วสิพากันเฮ็ดบุญหาเพิ่นนึงสินะ
เด้อจ้ะ อืมจ้ะสาธุให้ถูกเด้
คันได้สามตัวสองตัวนี่สิเฮ็ดบุญหาเพิ่น
อ จังสิสิเป็นแปลกๆได้จ้ะสิเป็นแม่นๆอยู่ได้จ้ะพี่น้องเฮาก็จับตาเบิ่งเด้อจ้ะหม้องนี้บ่ธรรมดา
เออ
พ่อใหญ่นี่เพิ่นเป็นคนมักโศกมักลาภบอกลูกหลานถูกตลอดเนาะพ่อที่เนาะ
ถือกถือกอย่างเดียวเลยถือก
ไทบ้านนั่นเขาเจ้าได้โศกนำเพิ่นตลอดเด้อจ้ะเพิ่นบอกก่อนสิ้นใจเด้อจ้ะนี่ห้าหกสอง
ไม่ดาวนี่บอกเลขคนแล้ว บอกเลขมากบายมากกว่าตาย
เพิ่นป่วยมาก่อนแล้วแม่นบ่นี่
บ่ป่วยบ่หยังนี่นี่คนบ่ป่วยบ่หยังนี่นี่
เอ้า คนบ่ได้ป่วยติ
เอ อ
ป๊าด
คนก็ดีๆแล้วขี่รถเฮาขี่ไกลไปก็เห็นเพิ่นจอดซาเล้งกัน อยู่หน้านี่บ่บ่เปลี่ยนนั่นล่ะ
เพิ่นก็สิบ่หกสิบกว่านี่บ่อยู่เพิ่นเนาะประมาณนั้นล่ะ
จักตัวใดก็บ่ได้สอเพิ่นก็สิ
ห้าหกสองเด้อจ้ะเพิ่นบอกแล้วเพิ่นก็สิ้นเลย เพิ่นบ่ได้ป่วยได้หยังจังใดเอ้าแล้วว่าเป็น
อืมบ่ได้ป่วยบ่ได้ป่วย
แปลกๆเนาะพอทินเนาะพอทินเลยฝากมาเว้าสู่ฟังเด้อจ้ะ หลานน้อยหยิบให้สี่แปดอ่าส่งมานำกันวันที่สิบหกเฮานี่ล่ะจ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี่ก่อนเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ